Weekly Team of the Season Upgrade การันตีหนึ่ง Team of the Season Live Team of the Season Team of the Season Moment รวมถึง Team of the Season Premier League หญิง Premier League ชาย แล้วก็รวมดาวดาราโลก ก็คือได้ทุกตัว ตั้งแต่สมัยบูโน่โมดิตเทอร์แลนด์ ยันปัจจุบันใช่ไหม โอ้ my god bro แปดสิบสาม กับ แปดสิบหก ไอ คิว Test แชทฟานบิสซาก้าแชทแอรอนฟานบิสซาก้า The Spidey bro โฟร์ โฟร์ Medium High นี่คือ back stay back ที่แท้จริง แต่ Weak Foot สี่สำหรับแบ็กในเดือนพฤษภาคมเนี่ย แอบจะเป็นสิ่งที่กวนใจเราอาจจะเล็กน้อยนะครับผมฟานบิสซาก้านะ เล่นเซนเตอร์แบ็กได้แต่ไม่น่าตึงเท่าเล่นแบ็กขวาแต่ไม่แน่เนี่ย playstyle มันก็ใช้ได้อยู่นะฟานบิสซาก้านะครับผม playstyle defense มีทุกอย่างยกเว้นแค่ intercept ไมจีคือพลังอ่ะ คือแบ็ก stay back ที่แท้จริงอ่ะ ใครชอบแนวคาฟู หรือแนวซาเนติ อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะฟานบิซาก้าคงเป็นประเภทประเภทนั้นแหละ bro มาดูกันซิราคาเท่าไหร่ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ มีคนบอกว่า ห้าแสนกว่าใช่ไหม จี จี เอ็ม ยู bro ลิงก์ไมนูตึงๆ พูดได้แค่นี้ ลิงก์ไมนูตึงๆ bro ใครที่จะอยากใช้คอบบี้ไมนูก็ทำอันนี้เก็บไว้ bro ลิงก์ไมนูเข้มๆ แปดสิบห้า พี พี แปดสิบสี่ เซเว่น แปดสิบเอ็ด Player Pick The main content for us chat สามอันนี้ let's go bro let's go one of three แปดสิบห้า บวก bro one of three แปดสิบห้า บวก ผมทำสามรอบเมื่อวาน ผมได้มากสุดแค่ แปดสิบเจ็ด bro และนี่คือของวันนี้แชท ว้าวแชท โอเคแชท แปดสิบห้า พี พี แพ็คสอง let's go bro แสงสีฟ้า ว้าว เราเปิด Team of the Season การันตีก่อนดีกว่า รวมทั้งการ์ดไลฟ์การ์ด moment นะทุกคน มาดูกันแชท ได้โปรด อี เอ Give me something good bro ได้โปรด Here we go สเปนแชท สเปน is pain bro แปดสี่คูณห้า bro แสงฟ้าคูดบี let's go ผมได้ใครวะ bro แปดสิบเก้า for me Lollipop chat Team of the Season Weekly Player Pack ไอ คิว Test from อี เอ และนี่คือตัวที่ อี เอ เลือกให้ผม bro let's go ถ้าเจอสเปนคือเราแตก อังกฤษ Alright bro Alright จริงก็ not bad นะ bro เก้าแพ็คก่อนหน้านี้ที่ผมลูบมา ผมไม่ได้แสงสีฟ้าเลย และนี่คือแพ็คที่สิบครับ ยังไม่มีแสงสีฟ้า bro ลาตาโลมาติเนส could be double no double chat พาวตาโรมาติเนส bro แปดสิบห้า พี พี my G Let's see it. แมกลิสเตอร์ welcome to the club โอเค แชท ซี อาร์ เซเว่น แถวสอง bro กำลังใจผมหน่อยว่า bro spam W in the chat for me bro แชทแชทผมยังได้ไม่เกิน walk out นะ bro โอเค อีโกอัสปาร์ bro อีโกอัสปาร์ อี เอ สักหน่อยได้ไหมล่ะ แปดสิบสอง คายฮาร์วาร์ด bro เอ่อเหมือนว่าเรากำลังจะมาผิดทาง นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดไว้เลยว่ะ แปดสิบสี่ กินเทอร์ bro เหมือนว่า ซี อาร์ เซเว่น จะไม่ตอบโจทย์แล้วแล้วว่ะ bro Let's go bro สิบเอ็ดใบ แปดสิบเจ็ด ลาเวล bro Jeez อี เอ ได้โปรดส่ง แปดสิบเก้า ให้ผมหน่อยก็ได้ อันนี้ แปดสิบเก้า bro อันนี้ แปดสิบเก้า อี เอ แปดสิบเก้า please คูลีบอยมาธา bro คูลีบอย and มาธา please อี เอ please ทำไมผมเห็นเหลี่ยมโควาสิตแล้วผมนึกว่าเป็นไอ้เฮียเป็นโปรโมว่าเฮียมันคือเหลี่ยมเพสไตล์ Jeez bro jeez แปดสิบสาม bro ดันจุมมาแล้วกัน The last one bro Yes Yes Yeah Listen to me Yes Chat ฝรั่งเศส bro เอ็นคุณครูเอ็นคุณครู bro Yes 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 That's what we talking about bro Yes เค bro สิบแพ็คที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล bro Let's go แปดสิบสี่ลูคาคู bro แปดสิบสี่รอม เฟรดดินโย bro เฟรดดินโย เราต้องการ แปดสิบเก้า bro เพื่อเป็นการประหยัดเราต้องการ แปดสิบเก้า my G alright eighty-five not bad bro Yo แฮกโก้ bro W ป่ะ เฮ้ย ดูดีนะเนี่ยแฮกโก้ my G ว้าว Yo bro W ป่ะ เท่าไหร่อ่ะ ห้าหมื่น alright bro not bad bro not bad แฮกโก้ bro jeez cheap beast ป่ะ เป็น cheap beast ป่ะ bro Alright chat alright alright โมราต้า bro โมราต้า อู้คาวาราโดน่า bro jeez such a bad player pick for me แล้ว bro เฮ้ย such a good player pick for me ละคาวาราโดน่า bro แปดสิบหก มีอะไรอีกไหม Alright bro alright not bad not bad เราได้ ninety ninety-two แฮกโก้มา bro not bad bro โอเค สิบ พี พี สิบ พี พี let's go bro รับอุ๊ยจอห์นนี่สโตนจอห์นนี่สโตนแล้วกัน bro เอาไปทำ Team of the Week ได้ แปดสิบห้า มัน W อยู่ มาโก เอ ซี แอล อาเซนซิโอ โยจามา bro มาเร็วไปหนึ่ง week จามาจามา Let's see bro could be team of the season เราทำโปรเจกต์เรายังไม่จบ bro เรายังคงเดินหน้าต่อไป eighty-four Muller ชัด Bayern Legend One Man Club eighty-four Julian Brandt bro เอาไปทำไอ้นี่ก็ได้วะ bro ไปทำ Team of the Week ก็ได้อู้ผมต้องการสักแปดแปดแปดเก้าได้ไหมเยแบบแปดสิบเก้าใบหนึ่งก็ได้เพื่อนเพื่อขอแบบต่อทุนต่อชีวิตหน่อยได้ไหมว้า That's not that's such a bad thing นิกป่วย and the last one bro ปาฏิหาริย์ไม่มีอยู่จริง bro Let's see what we got bro Let's see โรมันโยรี่ bro eighty-four ไฮแบก bro eighty-four ไฮแบก dude ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยอ่ะ bro ทำไมอ่ะ ทำไม eighty-four ต้องฮอยแบกสองอันในอันเดียวกันนะโบ Let's go chat Yo How bro how ทำไมวะโบ หน้าตัวที่สี่ของโบ What มันเกิดขึ้นได้ยังไงโบร มันเกิดขึ้นได้ยังไงแชท มึงบ้าปะเนี่ย มึง replay ให้กูเหรอ บั๊กเหรอ What the Exchange อ่ะ Exchange แม่งให้หมดอ่ะโมโห How is that possible วะโบ โอ้ eighty-six เดลิก โคโบโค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  ผมเล่น Squad Battles ต้นภาค เพิ่งมาเล่น Ultimate Week นี้ เฮ้ยวีวี Welcome to the hell bro Welcome to the hell dude โอเค แชท ผมมีอีกสิบ player pick โบ pick แพ็คเมื่อกี้เราได้เอ่ออลิซงสองไปติด มาดูว่าชุดนี้จะมีตำนานหรือเปล่าไมจี Let's go Alright dude เบนนาเซอร์ อ่า คอสติดโบ Alright โบ ซาดิโอมาเน่แชทซาดิโอมาเน่โรนโดเฟรน ผมเลือก eighty eighty-two เดียแล้วกันโบ eighty-two เดียแล้วกัน โอ้โอเดโกดโกเบลเหรอ โกเบล W W เอ่อ exchange for me bro ว้าว เอนโด มีสักแบบสีฟ้าฟ้ามีไหมเฮ้ย Yes bro yes W exchange for us bro โค โคโบโค โอ้อูนาว ดองแพ็คลองมาเล่นออฟออฟเดอะกาแล็กซี่โบ <laughs> ไม่ดองโบ Let's send to Cole Palmer Let's send it to Cole Palmer End game summer what Alright โบ complain ไม่ได้โบ W อยู่โกเบลกับคีติ้งแชท โอเคแชท let's go โบ another ten fast ไป ความเชื่อแสงฟ้า here we go แล้วก็ Z เริ่มต้นไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เลยว่ะแชท เริ่มต้นไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เลย my G แปดสิบสี่ Burger โบ ได้ ที วาย สองรอบ jeez เชี่ยคาปูชิโน่ bro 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 เหมือน pick นี้จะไม่ใช่ pick ของเรา bro ambulance แล้วเนี่ย จีสเลอฟอร์ เลอฟอร์เดอร์ bro เลอฟอร์เดอร์ โยแชททำไมอ่ะ แชท yo bro coma right now bro last two บอกเอาหน่อยเพื่อน Jeez อี เอ don't love me แชทอันนี้เราเจ๊งว่ะ อีกสิบห้าอัน bro moment แห่งความเชื่อ my G moment แห่งความเชื่อ ดอนนาลูมา bro ดอนหน้า ดอนหน้า Let's go dude เจ้ามาริโอ ผมว่าผมเมมเกินไป ว่าผมเมมเกินไปแชท ผมยอมเลือกตัวที่ rate น้อยๆด้วยเนี่ย แล้วว่าแจกพวกนี้มีซองเทียสให้ใช่ไหม มี player pick อ่ะมี player pick bro แต่ซองไม่ชัวร์ครับ ผมไม่เลือกลูกาคู bro ผมเลือกกวิน ผมไม่เลือกลูกาคู bro พี่ลองเอานิ้วก้อยข้างซ้ายเปิดดูครับ Fake แชท ผมรู้สึกเหมือน อี เอ มันคุกผมแล้วอ่ะโบ ว้าว ผมได้วอลส์โบวอลส์ ตูน แชทดูท่าไม่ค่อยดีเลยว่ะในโค้งสุดท้ายของเราทูมอโบร เคิร์ก เคิร์ก แชท finally bro หนึ่งร้อย พี พี is done แชทเราเดินทางมาถึง โค้งสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน This is how it is bro. This is how it is. เอาดิแชทเอาดิ Let's see bro อี เอ ได้โปรด Mercy me please ผมเก็บ King Billy ไว้ดีกว่า หนาวมายัง ยังโบซิตยัง แปดสิบสี่ เวียโบ เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ได้อยู่ แปดสิบสี่ Simulator ไม่ได้อิสัต จาเฟลิก bro bro เก้าสิบแปดและเอ้ยเก้าสิบเก้าและหนึ่งร้อยไมจี โคก โคกบอโคก โยโบก็อตคุกของแท้